ครับอรุณสวัสดิ์นะฮะในไทเปวันที่สี่นะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสแปดสี่เก้านะครับ เช้านี้ก็จะไปเมือง Wulai นะฮะ ก็จะออกนอกเมืองไทเปอีกแล้วนะครับวันนี้ ก็ ก็ออกตั้งแต่เช้าเช่นเคยนะเพราะที่นี่ สว่างเร็วมากนะครับห้าโมงหกโมงเช้านี่ก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะฮะ ครับก็น่าจะใช้เวลาจากไทเปไป Wulai ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคเราไปเจอกันที่เมือง Wulai เลยแล้วกันครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับหมู่บ้าน Wulai นะครับค่ารถนะครับจากตัวเมืองไทเปมาที่นี่แค่สามสิบดอลลาร์ไต้หวันนะฮะ และนี่ครับ หมู่บ้าน Wulai นะครับซึ่งอยู่บนเนินเขาระหว่างทางที่รถขึ้นมานี่คือวิวก็สวยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะนะครับเดี๋ยวเราไป เดินไปตลาดคนเดิน Wulai กันดีกว่า ที่เห็นว่าวิวด้านหลังนี่สวยมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวกลับมา ตอนใกล้จะกลับแล้วกันครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปฝั่งโน้นนะฮะ นี่ครับทุกคนเดินมานิดเดียวนะครับก็จะถึงถนนคนเดินแล้วนะฮะสวยมาก คน เป็นหมู่บ้านนะครับ อยู่ติดริมธารเลยนะครับทุกคน สวยมาก คือวิวแบบนี้นี่คือหาดูได้ยากนะครับผมประกอบก็คือ สมบูรณ์มากๆนะครับทุกคนดู งดงามมากฮะ อันนี้ตลาดคนเดินนะครับยังเช้าอยู่ร้านยังไม่เปิดนะฮะ นี่ครับก็มาถึงสะพานนะฮะ สะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็สวยอยู่ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟรางนะฮะเพราะว่าที่นี่มันจะมีน้ำตกด้วยนะครับน้ำตก Wulai ถ้าใครจะเดินไปก็เดินไปได้นะครับมันน่าจะประมาณกิโลกว่าแต่ว่าผมจะ ขึ้นรถรางนะฮะ นี่นะครับก็ขึ้นมาด้านบนนะฮะดูซ้ายดูขวาด้วยนะครับ แล้วเราจะนั่งรถไฟรางนี้นะไปเราไปซื้อตั๋วกัน Hello one person how much Return uh two way อ๋อโอเคโอเค so buy that ได้ตั๋วมาแล้วนะฮะห้าสิบดอลลาร์นะครับแล้วเดี๋ยวขากลับนี่ครับ โอเค thank you รอแป๊บนึงนะครับ ยังไม่มีใครขึ้นมานะครับเราจะต้องรอให้คนเยอะก่อนนะครับ แล้วก็ออกทีเดียว ตั๋วขากลับเนี่ยให้ไปซื้อที่น้ำตกนะฮะครับได้เวลาขึ้นแล้วนะฮะ อ่า ขบวนออกแล้วนะครับ เข้าอุโมงค์ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไฮไลท์ที่นี่ก็คือน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน น้ำตกนะฮะ ที่ Wulai นะครับ น้ำตกนี้จะเป็น เอ่อ ตั้งจุดนี้ตั้งอยู่ทางบันไดลงไปห้องน้ำนะครับ น้ำไม่เยอะนะฮะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้นี่น่าจะสวยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ สามารถขึ้น เอ่อ ด้านบนสามารถขึ้น cable car ไป ด้านบนได้นะครับ แต่วันนี้เวลาผมน่าจะไม่พอนะฮะ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ลำธาร นี่ครับ ก็เดินลงมาด้านล่างนะฮะ This one? Yeah, one. Yeah. อากาศร้อนๆนะครับ หาอะไรดื่ม นี่มีเมล็ดแมงลักด้วยนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะฮะ เปล่านะครับ บิสมิลลาห์ อืม หวานเย็นชื่นใจมากครับ นี่เห็นไหมเขาก็มาซื้อของ สดชื่นมากครับ น้ำ จะมาปิดท้ายที่สะพานแดงนะฮะ แต่ว่าเหมือนเขาห้ามไม่ให้เข้านะครับ เขาปิดนะฮะ บนนี้น่าจะถ่ายรูปสวยนะครับ ไม่เป็นไรเขาน่าจะปิดเพื่อความปลอดภัยนะฮะ สำหรับทริป Wulai นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับไปต่อกันใน ตัวเมืองไทเปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในตัวในตัวเมืองไทเปแล้วนะครับ ทีนี้ก็หามื้อเที่ยงนะครับผมเมืองไทเปที่นี่นะครับผมรู้สึกว่า เขารักษาความสะอาดได้ดีมากนะฮะทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับนี่ดูนะฮะอันนี้เขาแยกไว้เรียบร้อยนะครับตรงนี้สำหรับจักรยานนะฮะ ซึ่งสำหรับคนเดินตรงนู้นเขาก็ต้องเดินเข้ามาตรงนี้นะที่นี่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับใต้ตึกเนี่ย เขาจะทำให้มันเป็นเหมือนกับเป็นที่ให้คนเดินนะครับที่นี่ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะถือว่าเป็นทางเดินหลบฝนให้กับคนเดินได้ดีด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับทุกคนดูบ้านเมืองเขาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะฮะ ประชากรของไต้หวันนะครับทั้งหมดมี ยี่สิบสาม ล้านคนนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรเยอะหนาแน่นที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าเขาจัดระเบียบได้ดีมากนะฮะทางกลับ เข้าเมืองนะครับผมเสิร์ชแล้วมีร้าน น่าจะเป็นร้านคนปากีนะครับ เป็นร้านข้าวนะผมอยากกินข้าวมากเลยที่เนี่ยเพราะว่าใต้โรงแรมนี้มีแต่เส้นนะไม่มีข้าว ไปดูนะครับว่า ร้านอาหารฮาลาลระหว่างกับโรงแรมที่นี่จะเป็นยังไงนะคนต้องเดินเข้ามาในซอยนิดนึงนะฮะ เป็นร้านลับเลยนะครับผม นี่ ครับเจอแล้ว ตรงด้านหน้ามีเขียนว่าชาเย็นไทยด้วยนะ แล้วอะไร What do you have here? Uh, one chicken biryani. อ่า ในร้าน ห้ามนำแอลกอฮอล์แล้วก็ หมูเข้า นี่นะครับทุกคนปลาบิริยานี่ ก็คล้ายๆกับข้าวหมกบ้านเรานะฮะ อร่อยมากๆนะทุกคนรสชาติเป็นต้นตำรับเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นตลาดนะครับแล้วก็นี่มีร้านชาไทยด้วยนะครับผมตอนนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะกินไก่ทอดนะครับ ที่ผมกินเมื่อคืนนะฮะนี่ก็มี สาขาที่นี่ด้วยนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดกลางคืนเล่าเหอนะครับลงที่สถานี ซงซานนะฮะไม่ใช่ซงซานนะครับซงซานเป็นเพลงของเสกโลโซนะครับผม นี่ครับทุกคน นี่เป็นวัดจีนนะครับใหญ่มาก ไปครับทุกคนตอนนี้เราจะไปตะลุยตลาดคนเดินเล่าเหอนะครับ ซึ่งจะมีอะไรให้ผมกินได้บ้างนี่ไม่แน่ใจนะฮะเพราะเราจะมาเดินดูกันนะครับ ที่นี่ถนนยาวมากนะครับ ยาวไปถึงตรงโน้นเลย ก็มีทั้งของกินแล้วก็ของใช้นะครับ ป้าแบบบนกันไปนะฮะ Hello one uh fifty นี่นะครับ ไข่นกกระทานะ นี่ครับ potato มัน fifty thank you thank you ชิมก่อนเลยบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์นะ นุ่มอร่อยครับ ร้อนๆเลย ไปเราเดินดูต่อกันนะฮะ ปลาหมึกย่างนะครับ น่ากินมาก ซึ่งบางอย่างผมต้อง ถามเจ้าของร้านก่อนนะครับ ส่วนผสม มีร้านเห็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะฮะ อันนี้เป็นพวก เกมนะครับ ข้าวโพด ทุเรียนด้วยนะครับ นี่น้องยิงนะครับ โอ้ เอ้ย เอ้ย อ๋อ มันจะมีลูกที่ว่าหนายิงไม่เข้านะครับ นี่วุ้นผลไม้นะฮะ How much this one?
Uh, thirty-five, forty-five.
Uh, this a small one.
Okay. There's some bubble.
Okay.
Lemon juice, okay.
นี่เขาบอกว่าเป็นน้ำไข่กบนะฮะ นี่เป็นไข่มุกนะครับ แล้วก็มีวุ้น เขาทำ เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำไข่กบกันนะครับ น้ำจะเปรี้ยวๆนะฮะ แล้วก็จะใส่ไข่มุกนะครับ แล้วก็วุ้น สดชื่นเลยครับ เปรี้ยว เดินไม่ไหวแล้ว แต่เราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่านะครับ นี่จะเหมือนจะมีทางเดินไปที่นั่งเล่นนะครับ ริมสะพานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับฝั่งนู้น โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้นี่เป็นที่นั่งเล่นนะฮะ ไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งแล้วก็กินกันดีกว่านะครับมีสองสะพานเลยสะพานด้านหลังแล้วก็นี่ครับอีกสะพานหนึ่ง นะครับเห็น โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วยกับเดี๋ยวนี้นะครับสำหรับวันที่สี่ใน ไต้หวันนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายใน ไต้หวันนะครับ ครับที่ไต้หวันนะครับสถานีรถไฟใต้ดินนะครับหลายที่เนี่ยเขาจะทำประตูทางออกไว้หลายๆคนก็สามารถที่จะเดินด้านล่างได้นะครับใต้ดินแล้วก็ไปทะลุด้านบนนะครับโดยที่ไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับผมครับแล้วก็ที่กลางคืนนะครับผมจะเดินกลับโรงแรมแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมชอบเดินด้านล่างนะครับครับ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมแต่ว่าเออ ด้านล่าง ด้านล่างน่าจะวิวดีกว่านะ เนี่ย Lambat. Satu lagi kena lambat kan you no choice. You either taxi ataupun jalan. Ah, you jalan balik, bus yang lalu you naik je. อรุณสวัสดิ์ในไต้หวันวันสุดท้ายนะครับนี้ก็ช่วงเช้านะครับก่อนไปสนามบินก็เดินถ่ายรูปนะครับแถวซีเหมินติงนี่ก็จะเป็นบริเวณทางม้าลายนะครับ สีสายรุ้งนะครับ ก็เป็นจุดที่หลายๆคนมา ถ่ายรูปนะครับแล้วก็จุดที่ผมอยากจะไปถ่ายรูปนะครับก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นเป็นตึกสีแดงนะครับโรงหนังเก่านะฮะเมืองไทเปนะครับเช้าๆคนก็ยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็เดินมาอีกสักหน่อยนะครับจากทางม้าลายสีรุ้งนะครับแถวซีเหมินติงนะครับก็จะมาโผล่ที่นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ครับตัวอาคาร บ้านเก่า อาคารบ้านเก่านะครับสไตล์ญี่ปุ่น มีเป็นระฆังนะครับ จุดหนึ่งที่ แวะมาถ่ายรูปได้นะครับใกล้ๆกับซีเหมินติง ด้านบนก็จะเป็น ระฆังนะครับ ด้านล่างเขียนว่าระฆังที่ทำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสอง นะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ใหญ่มาก ครับก็สำหรับทริป ประเทศไต้หวันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ผมว่าประเทศไต้หวันเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับ ที่ผู้ควรที่จะมาลองเที่ยวดูสักครั้งนะครับ ประเทศที่นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งค่าครองชีพที่นี่ก็ไม่ได้ต่างไปจากประเทศไทยเยอะมากนะฮะทั้งค่าเงินแล้วก็ค่าครองชีพและเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่าประทับใจกับ ประเทศไต้หวัน บ้านเมือง นะครับ อยู่กลมกลืนกับธรรมชาติมากๆนะไต้หวันนะครับยังมีสถานที่ทำทางธรรมชาติ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับ ให้เราได้มาค้นหากันนะครับ ก็หวังว่าเกาะไต้หวันประเทศเล็กๆแห่งนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำหรับนักเดินทางและก็นักท่องเที่ยว ก็สำหรับทริปไต้หวัน ห้าวัน สี่คืน อาจจะลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับคลิปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม แล้วก็สวัสดีครับ